จากข้อมูลของ WHO พบว่ามีโรคทางพันธุกรรมเพิ่มขึ้นตั้งแต่อายุยังน้อย และมีผู้เสียชีวิตจากโรคหัวใจเพิ่มขึ้น มีผู้เสียชีวิตจากโรคหัวใจมากกว่า 17 ล้านคนในประเทศญี่ปุ่น เราเชื่อว่าความเสื่อมโทรมของสุขภาพร่างกาย มีสาเหตุหลัก 2 ประการ 1. หลอดเลือดตีบตัน การรับประทานอาหารที่ไม่ดี เช่น อาหารจานด่วน อาหารที่มีไขมันสูง และการขาดการออกกำลังกาย จะทำให้ไขมันสะสมตามผนังหลอดเลือด ซึ่งอาจนำไปสู่ความเสี่ยงต่อการอุดตันของหลอดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง และโรคหัวใจเรื้อรังได้ 2. ร่างกายไม่สามารถกำจัดสารพิษโดยตับได้ ทำให้สารพิษและสารอันตราย แพร่กระจายในร่างกายอีกครั้งทางเลือด ทำให้อวัยวะอื่นๆเจ็บป่วย และเพิ่มความสามารถของเซลล์มะเร็งที่เติบโตอย่างรวดเร็วในร่างกาย เพื่อมุ่งค้นหาคำตอบของปัญหานี้ ผู้เชี่ยวชาญที่ AFC ได้รับแรงบันดาลใจจากพลังการรักษาอันลึกลับของปลาแซลมอน ซึ่งเป็นความลับที่มีอายุหลายร้อยศตวรรษจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีศักยภาพในการฟื้นฟูอวัยวะของร่างกายจากภายในกว่าร้อยปีที่แล้วในญี่ปุ่นโบราณในยุคเมจิ ชาวประมงได้รับคำสั่งจากจักรพรรดิให้รวบรวมปลาแซลมอนออนโครินคัสที่อยู่ในมหาสมุทรที่อันตรายที่สุดของญี่ปุ่น ปลาแซลมอนออนโครินคัสถูกบริโภคโดยจักรพรรดินีและจักรพรรดิเท่านั้น พวกเขาไม่ได้บริโภคมันเป็นอาหารแต่เป็นยา เนื่องจากเป็นที่รู้กันว่าปลาแซลมอนออนโคริคัสมีความสามารถในการรักษาอย่างลึกลับ เพื่อความสวยงามและอายุยืนยาว แสงแดดจ้า และระดับน้ำเค็มจัดทำให้ชาวประมงเกิดการบาดเจ็บและอาการบวม ด้วยความอยากรู้อยากเห็น พวกเขาจึงลองทาคาเวียร์ของปลาแซลมอนออนโคลิคัสลงบริเวณที่อักเสบ พวกเขาประหลาดใจมากที่บาดแผลและการอักเสบหายอย่างรวดเร็ว และไม่ทิ้งรอยบาดแผลเป็นใดๆเลย แม้ว่าไข่ปลาแซลมอนออนโคลิคัสจะหายากมาก และเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก แต่ผู้คนก็ไม่ขายมัน แม้ในราคาที่สูงก็ตาม หลังจากยุคเมจิตกต่ำ ไข่ปลาแซลมอนได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ชนชั้นสูงของญี่ปุ่น ที่ต้องการการมีอายุยืนยาวและความเยาว์วัย นักวิทยาศาสตร์ที่ AFC Japan ได้เปิดตัว SUBARASHI SOP ที่มีอนุภาคนาโนที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้อย่างเหมาะสม และได้รับสิทธิบัตร 4 ฉบับจากญี่ปุ่นในด้าน 1. ผลการฟื้นฟูเซลล์ ช่วยเพิ่มความสามารถของร่างกายในการซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหาย 2. ผลต่อการปรับปรุงการไหลเวียนโลหิต 3. ผลต้านความดันโลหิตสูง 4. ผลป้องกันการแข็งตัวของเลือด ด้วยการเติมฟรุตโฟและซาดีนเปปไทด์เพื่อป้องกันการแข็งตัวของเลือด มีกลูตาไทโอนช่วยทำความสะอาดตับ ปลอดภัย 100% ฮาลาล GMP และใบรับรองปลอดรังสี SOP SUBARASHI ย้อนวัยกระบวนการชราจากภายในสู่ภายนอก ภายใน 8 สัปดาห์